ยางออกมาตรงบริเวณ สวนอีกด้านหนึงนะครับนะ สวนข้างตึกเนี่ยนะครับ อืมตรงนี้ก็จะมีรูปไดโนเสาร์โอ้ตัวใหญ่เลยลูกพุล่ะพุล่ะตัวสีเขียว ตัวสีฟ้าก็มีดิ
สีเขียวก็มีลูก
พุล่ะตัวใหญ่ๆพุล่ะปอด
อ่าคุณอ่ะ
เอาไอ้เดิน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 ดีๆลูก
จุงลูกดีๆจุงลูกดีๆตุ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงบุล่ะ
ว้ายตัวเบลอ
ป่ามีตัวตัวน้อยก็มีลูกตัวน้อยก็มี ตรงนี้เป็นยังไงโรงเรียนฝึกนักล่าไดโนเสาร์ประเทศไทย ไปกับไดโนเสาร์ตัวน้อยสิลูก
ไหนไหนนายชายยิ้มนายชายยิ้ม
อ่ะยิ้มหน่อยจ้า
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อุ้ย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 
หันหน้ามาหันหน้ามา
เพีย ป่าเพียมายืนดูตรงกลางเพีย
อ่ะเร็ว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 
ปวดล่ะ
อ่ะยิ้มหวานกับยายเลยยิ้มหวาน
ไดโนเสาร์หลายหลาย
นาชานาชาจ๋า
เออปวดล่ะไดโนเสาร์สี่ตัวเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นอย่างไรหลุมขุดค้นไดไดโนดิก โอ้เพียกระดูกไดโนเสาร์ มีห้องสถานที่ออกกำลังกาย ตรงนั้นเป็นอย่างเป็นห้องน้ำเด้ ห้องน้ำ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง นาราชา ว่าหลายเล่น มวยข้างหลายครับลมรื่นลมเย็นดีดีครับ ใน พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะมีต้นไม้หลายเลยพูดละ บรรยากาศดีครับนั่งเย็นสบายเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามครึ่งแล้วครับจะได้เดินทางกลับละนาราชาเดิน เลาะจนมาถึงพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงพูดละมากหลายมาสั่นว่า เห็นไดโนเสาร์แล้วตื่นเต้นมากหลายพูดละ พูดละไดโนเสาร์ นาทัชชานาทัชชาป้ามีแต่ตัวใหญ่ๆแต่
ยืนตรงนี้แม่ถ่ายรูปชา
นี่ทางนี้หาพี่ไบร์ททางนี้
ทำท่าไดโนเสาร์เร็ว
ไดโนเสาร์ยิ้มให้อ่ะทำท่าไดโนเสาร์ลูกเร็ว
ถ้าไดโนเสาร์ทำยังไง มือไดโนเสาร์
ทำท่าไดโนเสาร์มันเดินยังไงลูก
เขาเดินยังไงพี่ไบร์ทเดินยังไง
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เดินยังไงโอ้โห
อู้ทำตาด้วยอู้
ทำหน้าทำตาขึ้นเลยเนาะ
อู้ ทำตาด้วยพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
ไหนไหนเร็วไหนเร็ว
พี่ไบร์ทเร็วพี่ไบร์ททำพี่ไบร์ทเร็ว
โอ้ทำหน้าสั้นเด่นไดโนเสาร์เดินเจ้าเดิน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 
อู้พี่ไบร์ทพี่ไบร์ททำหน้าเร็ว ทำหน้าเร็วพี่ไบร์ทเดิน
เวลาไดโนเสาร์เดินสิดิ
โอ้ไดโนเสาร์เดิน
อาสายใช่ไหม
เอาตัวนี้ซื้ออย่างไหนลูกภูเวียงโกโซลัส
นาชายืนตรงนี้ที่แม่ถ่ายรูปให้นี่นาชา
สิรินทร เนสิรินทรเน่
นาชายืนตรงนี้เร็ว
อันนี้ตัวสีเขียวเลยพูดล่ะมันก็สีเขียวงามแท้
ยืนตรงนี้หันหน้ามา
ยืนหันหน้ามาหาแม่
ไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้นอุ้มเด็กไป
ซื้ออย่างเนี่ยสยามโมโซลัส สุริธรนิ
อานาชาหันหน้ามาค่ะ
สุสุ
หันหน้ามาหาแม่เร็ว
สุธีธร
อาเชื่อ อาทำที่ทำเหมือนไดโนเสาร์ดูทำ
นิ เอาท่าเดินไดโนเสาร์ลูกบัวละบัว
เออเออเออ
บัวละท่าเดินนะท่าเดินไดโนเสาร์อ๋ออาปากน้ำพ่อมอาปากน้ำพ่อม อาปากด้วย
อ่ะเด้ออ่ะ
โอ้
ไหนไหนไหนอามาหาพ่อที่ไดโนเสาร์อ่ะ
อ่ะหาพ่อดิ
อ่า
อ่ะอ่ะมาใหม่เร็วอ่ะหันกลับมาอ่ะมาใหม่ลูก
โอ้ยคือกันเนี่ยเนาะไดโนเสาร์เนาะคืออะไรคืออะไร
อ่ะอ่ะมาใหม่เร็วอ๋อ อ่ะเร็วอ่ะเร็ว
รอเที่ยวชมบรรยากาศชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงเสร็จแล้ว ได้เดินทางกลับแล้วครับนาราชาบ๊ายบายลูกไป
บา
บ๊ายบายบ๊ายบายครับเร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย บายบายเร็ว บ๊ายบายก่อน บายบาย บายบาย
เอาไปครับเดินทางกลับบ้านเขาแล้ว
ไปกลับบ้าน ทางกลับบ้านลูกไป
ไปขึ้นรถ